โอเค เดี๋ยวเรามาลองมาดูกัน เราลองสร้างหน้าจอจากรูปนี้นะครับ ลูกค้าเพิ่งส่งมาให้ปึ๊บทีนี้เราไปดูกัน ตรงนี้ โอเค เราป้อนคำสั่งให้มัน บอกมัน please generate new page and save to analyze folder ตั้งชื่อให้มัน ms เป็น ana dot vue โอเค เสร็จแล้วเราเลือกไฟล์ เลือกไฟล์เมื่อกี้ โอเค พร้อม ไป รันลูก มาแล้วปึ๊บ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 ดูสิมันบอกอะไร สร้างไฟล์มาแล้วชื่อ list analyze dot vue เนี่ยมันสร้างชื่อไฟล์ว่า ana dot vue แล้วในโฟลเดอร์ analyze ปึ๊บดูมันเขียน ดูมันทำ เขียนโค้ดให้ โอ้โหโอเค เขียนเสร็จมันถามเราต่อ เซฟไหมจ๊ะกดเซฟปึ๊บโอ้มาอีกแล้ว เขียนอีกแล้ว โอเค เขียนเสร็จปุ๊บเพื่อ confirm อ่ะเซฟต่อ มันอะไร ถ้า complete เรียบร้อย โอเค มันบอกเราว่า อยู่ในตรงนี้นะ เราสั่งมันหน่อย run app กด run command เราสั่งให้มันรันตัวนี้หน่อย Oh my god เราลองก๊อป ยู อาร์ แอล ไปรันข้างนอกสิทำได้ไหม วางเลยปึ๊บ ดูซิเหมือนไหม โอ้โห เหมือนยันเงา เดี๋ยวดูรูป อันนี้หน้าเพจนะ ดูรูป เหมือนไหมเหมือนไหม สุดยอด ไม่ถึงห้านาที